ตั้งนานกว่าปกตินะครับแล้วโทนี่เคจากเฟรชแคนครับมาถึงเปิดประเด็นกันไปครับน็อกดาวน์เฟรชทอยครับจากทางด้าน Power 8 Academy ไปครับ พยายามจะซ้ำนะครับผม ยังย้ำไม่ได้ครับเอิร์นครับ ลิงเอิร์นครับผม ลิงเอิร์นเปิดก่อนนะครับ บูชัก เฟรชแคนครับบูชักครับ บูชาแยกตัวมานะครับผม ด้านหลังนะครับทางด้าน Power 8 Academy ครับ 2K ครับไปเปิดได้1ตัวเหมือนกันนะครับ เคลียร์หน้าจอแป๊บนึงอะแน่นเหลือเกิน อะไรกันนะก็ไม่รู้ แล้ววิ่งไปตรงๆครับเจอฟลุกครับจากลิงครับมาแจมครับมือที่3ฮะ กำลังจะไปชาร์จ Power 8 Academy ครับเจอลิงมาจากไหนไม่รู้ครับผม กลายเป็นว่าทางด้านฝั่งของลิงนะครับมาเก็บบูชาร์กไปครับบูชาร์กกำลังจะวิ่งกลับมา regroup กับเพื่อนครับ Power 8 Academy เนี่ยถอยขับรถไปไกลแล้วครับจัสเปอร์ไปเก็บเขาดาวครับตอง8โดยซัพพอร์ตครับยิงตายนั่นเองนะครับ วงนี้เป็นวงที่น่าจะ3นะครับวง2ขึ้นวง3ถูกต้องนะครับผม เดย์เทรดครับ ซ้ายมือนี่โตเกียวนะครับผม เพอร์เพอร์มูสนะครับผมขึ้นมาเหนือด้านบนรอเรียเนสนะครับซีเคชินนะครับ เมสนะครับผมด้านราเบนิต้านะครับมีนัสนะครับ สายผมพันกันยบยบยบยาวเลย เมื่อเช้าตื่นมา stream ไม่ได้ตื่นมา stream หรอกเล่นเกมอยู่แหละยังไม่นอนไอ้นี่บอกพี่ stream ให้ผมหน่อยผมอยากดู ตามคำขอเนาะจัดไป นะครับผม คือมันมีตี้4คนไงดีเลยพี่ผมเลิกให้เล่นกับโก้ พี่ตีไม่เดี๋ยวผมอยากดู <laughs> เมื่อเช้าโคตรหลอน โกลเด้นแคทครับปะท้ายกับซีคาริโออยู่ครับ ข้างล่างนะครับ หัวล้านสู้ๆชาบูเมื่อไหร่ชาบูไหนดีกว่า ที่พี่คิดว่าเป็นแชมป์โลกไหมครับ skill พิมพ์ ไม่น่าได้ผมต่างชาติอ่านไม่ออกฮะ <laughs> เข้าพนักงานลืมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องปื้มครับสวัสดีครับ อาโคครับขยับไปแล้วครับ เจ้าหินครับผมจากทางด้านฝั่งของทีมเจตองนะครับเจ้าหินนะครับ ผมไปอ่านเป็นโจวินเขามาพิมพ์บอกพี่ผมชื่อเจ้าหินนะครับผม ก็มันมีแซดอะโจวินฟะปะโถพลาดเลยไม่ใช่โจวินนะ เป็นเจ้าหินเจ้าหินครับ เจ้าหินโดยมินิเคาะมาครับจากด้านในข้างล่างมีการขับรถทิ่มมาครับจากซิคาริโอครับมีเตต้าและเจ้าการทิ่มตึกมาครับ และชาร์จแน่นอนเจ้าหินอยู่ดาดฟ้าก็จริงครับแต่ว่า โอกาสรอดต่ำเหลือเกินก็โดนชาร์จมาด้านหลังโดนรับไว้จากวันนี้แคกระโดดลงไม่ได้แน่นอนครับแล้วซิคาริโอเข้ามายึดพื้นที่ตึกตรงขอบ red zone ด้วยครับวงต่อไปอัปเดตมาเป็ดทางด้านซ้ายของรอดเรเนสครับจนไปถึงด้านริกาโดนั่นเองก็เดทเทรดกำลังจะเจอด้านฝั่งของทีมเฟรสแคนนะครับผมใช่ไหมใช่นะครับ ระเบิดขึ้นมาครับและเป็นเจ้าหินโดนระเบิดจากเจ้ากานะครับเจ้าหินระเบิดน็อกเจ้าการไปก็เจ้าการระเบิดน็อกเจ้าหินไปครับผมสลับกันนะครับ ไม่น่ารอดเพื่อนอยู่ไกล เฟสลุกซ่าว่ะ เป็นไปได้เป็นไปได้ ตอนนี้เขาเปลี่ยนทีมเปลี่ยน line up กันเยอะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วทางด้านฝั่งของรัชนายครับเปิดมาโดนทางด้านมิล่าครับน็อกดาวน์ไปครับเดย์เทรดมิล่านั่นเองครับมาแทนรัชนายครับแล้วเป็นทางด้านป๊อปเก็บทางด้านฝั่งคอสมอสจากซีเคจีนไปครับรัชนายน่าจะไม่รอดครับเอิร์นอยู่ใกล้สุดด้านหน้าระเบิดจากทางด้านเอิร์นปาไปน็อกดาวน์ทางด้านนูซี่โทนี่เคตามหลังมาโทนี่เค ทำอะไรอยู่ฮะโทนี่ยังนอนอยู่ครับผม แล้วเป็นหลังแจมมาจากทางด้านฝั่งของซีเคตมาเลเซียครับมาจากบนภูเขาข้างหลังนั่นเองครับน็อกดาวน์ทางด้านเอิร์นไปแล้วมุมโทนี่นี่ปิดอยู่ครับ เอิร์นโดนยิงเล่าจากเกมไปเลยครับจากทางด้านซีเครตมาเลเซียเองมุมของโทนี่นี่คือมันเป็นมุมที่เขามองไม่เห็นกันซีเครตมาเลเซียมองไม่เจอพอดีครับทางด้านฝั่งของเฟสแคนครับตอนนี้หายไป2รัตนายกับเอิร์นตายไปบูชาร์กโดนรับไปจากทางด้านลิงก์ก่อนเมื่อครู่ครับ เหลือแค่ซีเครตมาเลเซียเดทเทรดแล้วก็เฟสโทนี่ที่นอนอยู่ตรงกลาง ไฟนะครับผมกลางไฟตรงกลาง วงนะครับ ชอบเสียงพี่ภาคเลยครับตามมาจากเพจคนหนึ่งชื่อไผ่ กอไผ่ครับผม สวัสดีครับ ตัว ยิงตัวใหม่ของเฟสแล้วครับคนนี้ อ๋อนุกซ่านุกซ่า อยากให้ PTR มาซ้อมด้วย PTR มาไหมไม่มาครับผมแต่เอโรวูฟเขาถามอยู่ว่าอยากมาซ้อมด้วยครับ จะชวนไหม ที่มีระบบการแข่งชิงโลกครั้งนี้แข่งแบบไหนแข่งเป็นเดือนเป็นลีกครับผมเป็นลีกครับ วันนี้คนภาคกินชานมหรือยังครับสั่งไปแล้วครับยังไม่มาส่ง ให้พี่บีมากินย่างเนยปลาเผาหมูกระทะกันเนยให้ได้ก่อน ไม่ไป <laughs> เนิร์ดอยู่ใกล้กว่าอีกอะ แต่จริงนั่งรถ นั่งคือไปบางแสนกับไป ไอ้กทมนี่พอๆเลยนะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลย ระบบแข่งไประบบเดิมที่เคยใช้แข่งในPMGC ครับถ้าทุกคนจำได้ก็คือจะเป็นการแข่งแบบ group stage ก่อนคือทุกทีมแข่งหมดนะครับแล้วก็เก็บคะแนนแล้วก็เอาแค่กี่ทีมนะ15 ทีมบ้าที่ว่าไปแข่งรอบเสาร์อาทิตย์อะ แบบนั้นน่าจะเป็นกฎเดิมครับ โทนี่ครับผมยังอยู่ที่เดิมครับขยับไม่ได้ครับขยับคือตายครับผม แล้ววงบีบเข้ามาหาเขาด้วยครับโอ้นะฮะแสดงว่าเดทเทรดกับซีเคทจีนี่เอ้ยขอไปซีเคทมาเรนี่ยื้อกันนานครับ ยื้อกันอีกนานเนี่ย ซีเคทมาเลเซียเนี่ยแล้วก็เดทเทรดนะครับตัวนี้อยู่หายบอยก็ยิงใครครับน่าจะเป็น RQ ครับผม RQ ที่หน้าครับ <coughs> เนี่ยโซนปิกันโดครับ RQ ก็ไกลๆเนาะ นะครับมองไม่เห็นเนี่ย ไกลเกินนะครับ อยู่ไฮบอย จัสเปอร์ครับไปโดนเช็คเมทครับเช็คเมทนี่ มากับทางด้านทีมเจ๊ตองนะครับน็อกดาวน์ไปนะครับจัสเปอร์โดนหลังเข้าครับเช็คเมทนี่เหลือคนเดียวครับและเป็นการปะทะระหว่างด้านฝั่งของทีมซีเคจินกับทางด้านฝั่งของพื้นมดและจัสเปอร์โดนทางด้านซีเคจินยิงตายไปเลยครับแม้ว่าจะโดนน็อกมาจากเจ๊ตองครับ steal kill มานั่นเองนะครับ และไลน์แมนก็ตอนนี้โทรมาหาผมอีกแล้วนะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
พี่สรุปน้ำได้นะพอดีหนูไม่ได้อยู่หลักแล้วน้องโทรมาบอกว่าชาหมดหนูนึกว่าหมดเลย
ครับ ครับคืออะไรครับ
อ๋อค่ะ หมายถึงชา
คือไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะได้เป็นน้ำผลไม้ที่พี่สั่ง
อ๋อ โอเคโอเคโอเคครับ
ที่แรกหนูนึกว่าหมดเลยพอดีไม่ได้อยู่ร้านค่ะ
โอเคครับโอเค
ขอโทษทีนะคะ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะค่ะ
คนไม่ได้อยู่ร้านแต่โทรมาบอก โอเค ไข่กราวครับผมเปอร์เปอร์โมสครับด้านล่างเป็นซีเคจินนะครับนึกว่าไลน์แมนไม่ใช่ครับเมื่อกี้เป็นร้านชาครับโทรมาบอกว่าชานมชามีแล้วค่ะพี่นะครับผมแต่หนูไม่ได้อยู่ร้านครับตอนแรกนึกว่าหมด พี่อยากดูทีมจีนมาซ้อมด้วยครับรอหลัง PC น่าจะมาครับขอบคุณอีก50ดาวครับคุณคิมครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมโปรแข่งวันไหน24เดือนนี้ครับ ประมาณสิ้นเดือนนี่ผม กินหมูท้าเปล่าตั้งเตา กินหมูท้าอีกแล้วเหรอฮะเดี๋ยวอ้วนนะช่วงนี้ลดความอ้วนก่อนฮะ <laughs> ลดความอ้วนแต่ว่า กินข้าวหมูกรอบนะครับ สลาปั่นสลาปั่น <laughs> สลานะอันนี้ปั่นจริงครับ ทำไมเสียงพี่บีหล่อจังนี่เสียงหล่อเลยครับถ้าเสียงหล่อต้องเป็นแบบเฮ้ย มาอีกแล้ว ฮัลโหลครับ ครับผม อันนี้อะไรพี่ โอเคพี่ลงไปเท่าไหร่พี่ โอเคครับ โอ้โหเล็กสุดยอดไปเลยครับ นั่นแหละเล็กอย่างนั้นแหละนะครับผมดูเล็กไปครับไปเอาน้ำดีกว่า โอ้โหเล็กสุดยอดไปเลยครับอ้าวไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เจองูพุ่มไม้ครับตรงนี้ครับเล็กซ์ครับผมจากด้านฝั่งของทีมซีเคทมาเลเซียครับเจอโทนี่ครับที่อยู่ในพุ่มไม้ครับแต่สุดท้ายก็เป็นยูไฮบอยครับที่เพื่อนแจ้งข่าวนอกจากเล็กซ์ก็ว่าอยู่ในพุ่มไม้แล้วก็ยิงโทนี่ตายไปครับแฟแค่จบ12นะครับเหลือ11ทีมครับ เหนื่อย เดินขึ้นลง ลดความอ้วนอีกแล้ว ไม่ผมมีพุงไงก็เลยอยากแบบ ช่วงนี้จะเก็บซิกแพคครับผม พรุ่งนี้ช่วงนี้เอาซิกแพค ดีวีครับมาเก็บทางด้านยูไฮบอยไปครับตรงนี้เบียร์ครับขึ้นสโคปกับกลอซ่ายิงซ้ำตาย2ครับอเวจีเก็บทางด้านคาเมตุเปียชไปครับเบียร์มองไปข้างล่างตรงนี้เจอทางด้านฝั่งไอชอนแล้วเป็นทางด้านจีนายเก็บแมททอยเมื่อกี้แล้วเป็นทางด้านจีนายเก็บทางด้านยูไฮบอยไปครับเบียร์ได้แมททอยมานั่นเองนะครับบอลใส่เป็นน็อกดาวน์ดีวีก็จากอาร์คิวที่หน้าได้นะครับ อะไรคืออะไรวะเนี่ย อุ้ย คาเมตุเปียช เพราะอันนี้คือสตรอเบอรี่ Punch น่ารักอะดูพิมพ์ดูเขาเขียนให้เนี่ย Punch สตรอเบอรี่แค่มีหน้ายิ้มทุกวันเลย โอ้โห พนักงานต้องน่ารักแน่ๆเลย เกี่ยวไหมวะ <laughs> อุ้ยระเบิดครับโดนเบียร์น็อกดาวน์ไปครับ ไม่ได้ดูเลย เดทเรดครับเจอกับโตโยซ้ายก็ตันนี่ขึ้นไปครับเปิดฟรีได้ครับแต่ว่านั้นซีแจ็คไม่น็อกแต่ลาซิโอครับระเบิดมาน็อกดาวน์ทางด้านเนียครับจากเดทเรดไปครับตันนี่ขึ้นไปน็อกดาวน์ซีแจ็คคืนมาแล้วตันนี่กับเก็บทางด้านไปกระโจไปอีกครับเป็น double knock ของด้านทันนี่แต่ว่าโดนซ้ายอ้อมมาจากราซิโอครับน็อกดาวน์ทันนี่คืนไปครับเหลือทางด้านโนซี่โนซี่ขึ้นมาสเปซใส่ลาซิโอจุกสเต็ปหลังเนินแล้วเป็นลาซิโอลาซิโอเก็บได้ไหมไม่ได้โดนทางด้านโนซี่ยิงตายไปครับเป็นโนซี่เก็บราซิโอไปครับ ทางด้านเดทเรดก็ผมเก็บทางด้านโทโยไซออกจากเกมไปครับแต่ว่าเพื่อนตายหมดครับเหลืออยู่แค่2คนที่เล่นได้เท่านั้นนะครับ โนซี่ดึงเพื่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเอาดึงไม่เสร็จครับเมื่อกี้ถอยมาก่อนหนึ่งจังหวะครับผมเพโซนวงต่อไปบีบขึ้นมาเป็นด้านตรงกลางนะครับบ้านของลิงนะครับสองคนที่อยู่ครับทางด้านฟุกกับชเวปุนั่นเองครับชเวปุ อันไหนพันไหนสบุรีเนี่ย อันนั้นน่าจะสองอันนี้น่าจะพันกินพันดีกว่า เหลือ7ทีมสุดท้ายผม14 คนด้วยกันนะครับวงเด้งเข้ามาตรงกลางหาลิงก์นะครับผม RQ ที่น่ายังอยู่ครบ4ครับยิงกับ mith เนี่ย MITS ครับฝั่งตรงข้ามเนินกันครับต่างคนต่างยิงครับผมดู high ground กันนิดหนึ่งครับดูจาก position ตำแหน่งครับวงบีบเข้ามาเป็นตรงกลางหลุมนะครับ แล้ววงบีบลงหลุมไปครับถ้าจะเข้าไปในหลุมเนี่ยนะครับคือต้องวิ่งเข้านะครับผมสำหรับ RQ ที่น่าครับมีรถอยู่ครับเริ่มขับรถขยับเข้ามานิดหน่อยเปลี่ยนหลุมในการเล่นครับแต่ MITS นี่จังหวะลงมามีโอกาสโดนลิงก์สอยค่อนข้างสูงครับรวมถึงในด้านฝั่งของตรงข้ามนี่มีเดทเทรดยิงเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ คือขวาซ้ายก็ยิงกันได้เลยเอาง่ายๆนะครับ เดทเทรด2คนครับเริ่ม set smoke เหมือนกันครับทางด้าน MITS เริ่มลงต่ำมาเรื่อยๆครับปอนไซกับ online24 ที่ไม่มีเลือดโดนแซมเบ้ฮะสอยเกี่ยวน็อกดาวน์ไปครับ ทางลงมันโล่งเหลือเกินแล้วทันนี่ครับจากทางด้านเดทเทรดครับไปเก็บทางด้านเก่งโซชเวปูเก็บก็เจฟแล้วก็เจฟโดนทางด้านชเวปูครับเก็บออกจากเกมไปเลยครับ RQ Athena เปลี่ยนมาเล่นเนินเขาใกล้ๆบ้านแทนครับยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับ เล่นเนินต่ำลงมาอีกนิดนึงครับชิดเข้ามาอีกหน่อยครับฝั่งตรงข้ามนี่มีทางด้านฝั่งเอ็กซ์จาก CSST ตายไปเรียบร้อยเพรโซนบีบมานั่นเองครับ เพรโซนผม จัดการนะครับ CHS ไปครับมากับชาร์เปอร์มั้งเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับและทันนี่ขึ้นไปสู่ไปนิดนึงก็เจอยิงมาครับไม่แน่ใจจากทิศไหนเหมือนกันแล้วเบียร์ครับไปน็อกดาวน์online24รอบ2ครับผมไอ้ไม่ได้เลยแค่ทางด้านปอนไซครับปอนไซยิงสวนใส่จีนายไปครับทางด้านปอนไซวิ่งมาดึงในด้านออนไลน์อีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้เป็นเนินที่ เป็นหลุมขึ้นมานิดหนึ่งครับทำให้สามารถ save ทางด้าน online24 ได้ครับออนไลน์นี่ไม่มียาหรือเปล่าครับล่วงบ่อยเหลือเกินมียาครับยาสุดท้ายแล้วครับ ขยับออกซ้ายมาเล่นหลังหินจังหวะวิ่งเข้ามาหลังหินเจอเกี่ยวล่วงอีกแล้วก็ D2V ครับน็อกตาบาสเป็นว่าเล่นเลยตาบาสบอกเลิกทีนะครับขอร้องละนะครับยิงไม่หยุดเลยครับแล้วเบียร์ไปเก็บทางด้านนูซี่ก็จากเดทเทรดที่ลงมา set smoke มาได้2ลูกครับเดทเทรดน่าจะของน้อยครับแก๊สเก็ตน้อยครับ smoke มีแค่2เท่านั้นครับไม่พอครับในการใช้เข้าวงครับ โดนเกี่ยวน็อกดาวน์กันไปตรงนี้ฟุกพยายามจะยิงเคาะใส่มาครับกระเป๋าโผล่ครับบอลกระเป๋าโผล่ ฟุกเห็นปอนครับผมแล้วเป็นทางด้าน D2V ครับน็อกดาวน์ online24 รอบ3ครับผมตรงนี้ตะบาสบอกพอเถอะนะครับผมกูตายก็ได้นะฮะ <laughs> ไม่รอดแล้วครับ ปอนซ้ายครับผมเติมยาขึ้นมาโดนซ้ายขวารับไว้สุดท้ายเป็น D2V ครับวิ่งเข้ามาเกี่ยวเก็บทางด้านฝั่งของปอนใส่ไปครับเหลือ2คนครับสำหรับทางด้านฝั่งของลิงครับเจอกับ RQ 4คนครับ D2V สเปรย์ใส่ไปจังหวะที่ทางด้านฝั่งของฟุกกระโดดผ่านมาแล้วออกมาปาทางด้าน smoke ไว้ครับทางด้าน D2V วิ่งไรก็มาเรื่อยแล้วเข้าไปเล่นทางด้านชั้นล่างของบ้านแล้วมีทางด้านฝั่งชเวฟยิง M762 มาน็อกดาวน์ทางด้านเบียร์ไปแล้วเป็นชเวฟยิงเก็บทางด้านเบียร์จะเก็บไปเรียบร้อย D2V ครับวิ่งเข้าชิดตึกกันมาแล้วทางด้านฟุกกระโดดลงมาแล้วยิงหลังทางด้าน D2V จังหวะง้างระเบิดขึ้นมาแล้วเป็น D2V โดนยิงฟรีไปแล้วเป็นทางด้านฝั่งชเวฟปุซ้ำทางด้านฝั่ง D2V จะเก็บระเบิดปาย้ำจาก earnny เทปซ่าครับปาใส่ชเวฟปูไป D2E จีนายจีนายระเบิดป่าระเบิดป่าระเบิดป่าสงครามระเบิดและเป็นเลนโซจากด้านฝั่ง RQ ลงใส่ชเวฟแต่ว่าชเวฟรอดครับผมเจอระเบิดลูกเดียวจากฟุกกันน็อกดาวน์จีนายไปครับเหลือแค่ earnny เทปซ่าเติมยาขึ้นมาใหม่ครับผม2-1กลายเป็น4ได้2มาเจอ2สวนครับ ระเบิดปาสวนเข้าไปในบ้านครับผมเอิญต้องระเบิดให้ได้สักหนึ่งเพื่อจะเป็น1-1ครับผมเพื่อจะเป็น 1v1 จะ 1v1 ได้ไหมแล้วเอิญระเบิดไปน็อกดาวน์ทางด้านฝั่งฟุกได้เหลือ 1v1 แล้วครับแล้วระเบิดตรงนี้ปาใส่ไปชเวฟวิ่งจุกมาระเบิดปาไปจากเอิญโดนทางด้านชเวฟไปครึ่งหลอดก่อนครับชเวฟจะมาช่วยเพื่อนระเบิดปาจากชเวฟไป 1-1 1-1 1v1 situation เนี่ยผม1-1ครับสถานการณ์ตอนนี้ครับทางด้านชเวฟเติมยาขึ้นมาเหมือนกันครับตรงนี้ทางด้านจีนายคลานมาหาข่าวให้ครับเห็นทางด้าน earnny วิ่งมายิงเกี่ยวหลังไปแต่ว่าไม่โดนเอิญครับ เอิญชิดบ้านมาได้ครับชเวฟตรงนี้ยิงเคาะใส่ครับ เอาจีนายผมที่เป็นหน่วยข่าวกรองของ earnny ออกจากเกมไปก่อนครับ ง้างระเบิดมาผมจากทางด้านฝั่งของชเวฟครับผมชเวฟง้างมาเอิญอยู่หลังรถครับเติม painkiller ขึ้นมาระเบิดปาเข้ามาหาเอิญครับเลือดหายไปครึ่งข้อครับและชเวฟง้างระเบิดอีกแล้วครับเอิญจะตอนนี้จับใจวิ่งเข้ามาทิ่มแล้วเป็นระเบิดลอยเข้ามาครับเกือบตายครับสาหัสกว่าครับ เอิญต้องเติมยาก่อนไหมฮะต้องเติมยาก่อนครับชเวฟได้ยินเสียงเติมยาง้างระเบิดมามีฟุกคอยชี้จุดอยู่ครับผมมีหน่วยข่าวกองชี้จุดมันอยู่มุมนี้มันอยู่เหลี่ยมนี้ระเบิดปามาเอิญบอกกูโดนอีกแล้วแต่ว่าเติมยาขึ้นมาเต็มพอเหลือออกซ้ายมาปาดเก็บชเวฟไปก่อนหน่วยข่าวกองหลอกก็อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าหน่วยข่าวกองบอกมันโดนระเบิดเต็มๆนะครับผม เติม